ผมคิดว่าได้มาเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
คือในแง่ของการทำพวกเขาเรียกอะไร feasibility study
ค่ะ
ก่อนที่จะไป ลงทุน หรือว่าจะไปก่อนที่จะกระโดดลงไปครับ
ค่ะ
คือปกติก่อนหน้านี้ที่ผมก็เป็นคนชอบดูที่ดูอะไรเพื่อที่จะมาทำพัฒนาทำอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นลักษณะแบบเป็น คือไม่ค่อยมีหลักการอะไรเอาความชอบของตัวเองเป็นหลักประมาณนั้นนะใช่ใช่
อือฮึ อ๋อแต่พอได้ feasibility ไปแล้วเนี่ยมันมองภาพออกว่าชอบอย่างเดียวใช้ไม่ได้เนาะ
ใช่ อาครับ ใช่ครับใช่ดูก่อนว่าการที่เราลงทุนไปเนี่ยคือมันจะได้กำไรหรือเปล่า
ค่ะ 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 อ่า
คือดูก่อนว่า มันจะคุ้มไม่คุ้ม
มันจะคุ้มค่าไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับจะได้ไม่เจ็บตัว เหมาะกับสำหรับคนที่คิดอยากจะลงทุนทางด้านอสังหาไม่ว่าจะเป็นซื้อที่ดินหรือว่าจะไปทำบ้านจัดสรรอะไรพวกเนี้ยผมคิดว่าคือการวางแผนหรือว่าการขายไอเดียเนี่ย
ค่ะ
ให้คือทำตรงนี้ให้มันได้ก่อนให้มันเป็น
ค่ะ
proof มาก่อนว่า
ค่ะ
เราควรจะเดินต่อหรือว่า
อืม
จะหยุดนะคือผมคิดว่าน่าจะ
อื ม
save ตัวเองได้เยอะจะได้ไม่เจ็บครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ